กี่แกนสองแกน
อืม เดี๋ยว กำลังย่างเข้าไปข้างนอก
จู่โจม หน่วยจู่โจมอ่ะ
เดี๋ยวซับไปเลย
ตับไป
ตำเลย
เออตำ
เอาแบบต่อว่าเลยนะ
เดี๋ยวนี้เขาคั่ว
อืมตอนนี้ทดลองก่อนไม่ต้องใส่เดี๋ยวผูกกันกะ ถ้าเขาความจะหอมอยู่นะ
เอามาคั่วเองบ่ดิ
บ่มีเข้า
ก็เลยเตอ เออทีนี้ขอ
พอแน่
คุณแกนพอ
สักกำ
แกจะได้เอาเข้ากันมาให้เนาะ นี่บ่คม
เอาไป
สับสับสับ
แกง ห้าว
สับเป็นแกนใส่เป็นแกนหรือว่าปาด
แกนเนาะเนาะ
เอาไปขึ้นสวนยาหลวงมาตัวโดนยำไปยำ
ส่วนยาซูม
เมาหัวจน
ส้มก็พี่ลองจิ้มเนาะ
คือกาแฟบ้าน
ตัดส้ม
หลวงที่บ้านอยู่นี่
ส้มเลย
บ้าน
โอเค ถ้าส้มล่ะ
รับตาและดูเรียง
ถ้าส้มนี่เหมาะถ้าบ่ส้มนี่คือว่าบ่ล้ำฟังเด็กอะ
เป็นกาแฟเนี่ย
ไข่ สับเข้า
ลุ่มเนี่ยหมู่บ้านลุ่มเนี่ย
อืม
อืมกาแฟ
ตังภูฟ้า
ต้องสับเข้าถึงแกน
นะครับ
ไปบ้านคิ้วเลยเนี่ย
แต่น้ำตาลนักหน่อยนะ
เออยิงเจริญเจริญก็
สันเจริญ
เออสันเจริญ
เจริญ
บอพี่
สันเจริญจะมี
อืมเดี๋ยวตำหนึ่งแกนเนี่ย
สันเจริญเนี่ยบ้านสันเจริญ
เหมือนกันเอากาแฟมึงเนี่ยแต่ละร้อยบ่ต่างเลย
แต่มันอยู่บน
คนกิน
ว่าไม่เลยเนาะเฮา
อย่างนี้เนาะ
กระทะไฟฟ้ากระทะปิ้งย่างไฟฟ้าอีเฟรมตั้งแต่แล้วบ่ได้ใจเดี๋ยวนี้ อยู่ในกล่องมันนะ สามโลร้อย
ใส่สามแผงพุ่นเหรอ
อันก็ได้เนาะเนาะ
เออ
สามแผงแต่บ่ไหวกล้ากินคนเดียวบ่ตายคนเดียวอะ
ก็แผงละร้อยซาวกับสามแผงนะสามร้อย
เอาของใจดีกว่า แน่นอน เนาะถ้าจะแลกของขวัญเอาของใจ
ละเออ เราเก็บให้
ฮะ ห้าบาทแล้วนะ เออ
ไปตามขายแล้วใช่ไหม
ก็กูเตียซื้อที่อื่นได้นักอะ ซื้อเป็นปีบุญยังบ่หมดเนี่ย
แป๊บ
ผมมีใจหมายแห้งครับ
ดีเดียวกันเลย
เปอร์เซ็นต์จะได้นะ
เหมือนกันแหละ
เลย ยอก
ไปต่ำทั้งอื่นนะโตฮักก็บ่ได้ใจอะมัน
เดี๋ยวกันนี่นะ
ไทย
เดี๋ยวจำเลย
ไปไปตามข้าวคั่วหมู ประเด็นภาษามากะ
อืม
อืม แล้วโคกหินเนาะ
ตา
ตกหินกันเนาะ
ตาเก้เนี่ยเร็ว
อืม
ประเด็นใส่
อืมสมัครคนเดียวละ ไปกว่า ไปกระท้อนก่อน
พอละได้แล้วก็ได้ละ
บ่ใส่ละจ้ะเนี่ย
เลยบอใส่หมดเลย
อ๋อใส่สามแกนเลย สี่แกน
นั่นเห็น
ต่ำกันเลย
แล้วตามเอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแหละ อ่ะ
อืม อืม มันบลัก
ง่ายเตอ
อืม
แกนเขากว่าไปเลย เหมาะเหมาะนี่เออ
อืม
ไม่แห้ง ก็บิ
เขาก็
เขากว่าอืม
ว่า
สุดรส
น้ำห้า
สุรสกาคะแนน ต้องแก้จ้อน อืมเดี๋ยวขลุงเหีย
แหมน้อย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 พอก่อน อ่าอายิโนโอโม
อืมเดี๋ยวขลุงนะ
เอาละมาขอลองตามก่อน
อืม
เออ
มัดมัดมัด
มันฟื้นบ่ได้อ่ะ
ใส่น้ำปลาร้าหน่อยก่อน
จะเด่นใส่นะเดี๋ยวก่อนรอก่อน
ใส่
เอาใส่ นักล่ำก่อน
อืม
โอ้โห ได้อยู่
ได้อยู่ ก้อย
ทักเอาแข่งแกนก่อน มา
โอ้ของเขาว่าเฮ้ย
น้ำปูอะ
อ่าไป
พี่
เพียนมันไม่พริกอย่างมันใน
อืม
แต่ตำไม่แห้งนะสลัดใส่ตาแล้วก็เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืม อืม เอาเลย
นัวนัวนัวเอา
อือหือ
ครับ กล้ามแขนขึ้นครับ เขาทาเฮ้ยหอมขนาดเนาะ
อืม
หอมข้าวคั่วเฮ้ย
เนี่ยเราเดือดหอม
บ่ใส่หอมแดงกะ
อืม
ใจละ
มะม่วงขอตายเลยครับปิดออก แก้มข้าวคั่วเลย ข้าวคั่วใหม่ๆนี่หอมเนาะ
อืม
ซอยจู้ปะ
ผมซื้อครั้งหนึ่ง
ไปข้าวควยแล้ว
ใส่ พี่ใส่ซอยจู้หม้อหนาเนาะ
หอมว่า
ยก
ว่าหอมแล้วเนี่ย
เอาจิ้มเนาะ
จิ้มกับมือ
นั่นแหละ
บอก ปั๊มปั๊มปั๊มจิ้ม
จิ้มเนาะ
หอมว่า
เฮ้ย
นี่ต้นคริสต์มาสแนวใหม่
อ่ะเฟรม
คนอย่างคนไปจ้าง
ขวดเบียร์จ้าง
อืม
สุดยอดครับล้ำขนาดครับ
อืม เอาตามันดู อืม
น้ำแห้งบ่
จากแก้ไหนรสดีจะใส่ห้าดีกว่า
ไปไหน เอายัง
น้ำปลาที่ได้ใส่
ละ ใจตะกี้ใส่น้ำปลา
เออ มันต้องหอมน้ำปลาหน่อยอะเนาะ
อืม
อืม
ฮะ
ไปหอมน้ำปลาหน่อย
ไปกู
ใส่เอาลูกปุ๊บปัง
ปูให้หน่อย
อืม
โอ้กันน้ำปู ใครรับใครหมูกันอยู่นี่
เมื่อกี้ก็ย้ำรอครับ
อืม
เอาบ่
อืม
อ่ะพอ
แต่กำมังหันเห็นเอาจ้อนหนี ต้องรู้มา ปลากัน
บูมปลากันว่ากินปลาห้าตาเก้เด้อ
เออ ปลากันลูกต้องทั้งหมดเนี่ย
ความเลย
โอเคนะ
โอเค
โอ้
เออเหมาะไปยอกเอา
อืม
ไปได้ตู้เย็นใหม่เป็นไฮโซ
อืม
พอตั้งแต่คลิปแรก อี พี แรกอะ
อืม
มะนาวเท่าก็อีมะนาวนม
ที่อยู่ในตู้เย็นน่ะนะ
อีขาเฮาเนาะอืม
อืม
เออ รสมีแถมโทษน้ำปูมัน
อืมเออก็เนยเออก็ เบียร์ชาโค
เออคือเนาะล้ำเนาะล้ำก่อนไป
ห้าเป็นตัวนะเนาะ
เออเนาะ
อืมอืม
แกห่อนครับ